ฮือฮาเกิดปาฏิหาริย์ฝนโปรย สุริยะ มนพร ทำพิธีแก้บน พระธาตุพนม นครพนม ฮือฮาเกิดปาฏิหาริย์ฝนโปรยช่วงพิธี สุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมครอบครัว รวมถึงมนพร เจริญศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม สสเขตสอง นครพนม พรรคเพื่อไทย นำทีมประกอบพิธีความเชื่อ บวงสรวงแก้บนองค์พระธาตุพนม ขอพรองค์พญานาคศรีสัตตนาคราช หลังตั้งรัฐบาลเสร็จ ตั้งสัจจะทำงานเพื่อประเทศชาติ ด้านสุริยะเชื่อสายมู เคยขอลูกชายคนเดียวจากองค์พระธาตุพนม เป็นลูกพระธาตุพนม พร้อมขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลเพื่อประชาชน ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมครอบครัว รวมถึงดอกเตอร์มนพร เจริญศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม สสเขตสอง นครพนม พรรคเพื่อไทย และคณะร่วมประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์ ถวายเครื่องบวงสรวง พานบายศรีพญานาค และประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์ ห่มผ้าสีแดง รอบองค์พระธาตุพนม ถือเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ต่อองค์พระธาตุพนม ภายในบรรจุพระอุรังคธาตุ กระดูกส่วนหน้าอกพระพุทธเจ้า อายุเก่าแก่กว่า สองพันห้าร้อย ปี และบูชาองค์พญานาคทั้งเจ็ดองค์ ที่ดูแลองค์พระธาตุตามตำนานความเชื่อ โดยส่วนหนึ่งการทำบุญครั้งนี้ได้เคยร่วมกันขอพรให้ครอบครัวประสบความสำเร็จด้านการงาน รวมถึงขอให้ตั้งรัฐบาลสำเร็จ ส่งผลดีต่อประเทศชาติบ้านเมือง จึงมากราบขอพรทำบุญอีกครั้ง หลังเป็นไปตามขอพรสมความปรารถนา รวมถึงได้ถือโอกาสสักการะกราบไหว้ องค์พญาศรีสัตตนาคราช แลนด์มาร์ค พญานาคศักดิ์สิทธิ์ในเขตเทศบาลเมืองนครพนม เพื่อขอพรเป็นสิริมงคลกับครอบครัวและทีมงานการเมือง ในครั้งนี้มีนายวันชัย จันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม นำข้าราชการตัวแทนจากหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และภาคประชาชน ให้การต้อนรับร่วมในพิธี ขณะเดียวกันถือเป็นปาฏิหาริย์ตามประเพณีความเชื่อ ในขณะที่เริ่มประกอบพิธีได้มีเมฆฝนก่อตัว จนเกิดละอองฝนตกโปรยปรายลงมา เสมือนน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ กลายเป็นที่ฮือฮา เชื่อกันว่าเป็นเรื่องดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตา จึงพรมน้ำมนต์แก่ผู้เข้าร่วมพิธีไม่ถึงสิบนาที เกิดเมฆฝนจางหายไป เหลือเชื่อ นอกจากนี้ครอบครัวนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ยังเป็นสายมูที่ศรัทธาต่อองค์พระธาตุพนม ศรัทธาต่อพญานาค เพราะก่อนหน้านี้หลังชีวิตแต่งงานนับสิบปีไม่มีบุตร ทำทุกวิถีทางแต่ไม่ได้ จึงมีคนแนะนำให้มาขอพรขอลูกพระธาตุพนม จนกระทั่งสมหวังได้บุตรชายคนเดียว เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า คือน้องแบงค์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี จึงถือว่าเป็นลูกพระธาตุพนม จึงมีความเชื่อศรัทธามาตลอด ยิ่งขอพรประสบความสำเร็จ จึงต้องมาทำบุญสร้างกุศลเป็นสิริมงคล ในการรับตำแหน่งหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในรัฐบาลชุดใหม่ ทางด้านนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้เปิดเผยว่า ยอมรับว่าพื้นที่มีความศรัทธาต่อองค์พระธาตุพนมมาก เนื่องจากส่วนตัวหลังแต่งงานมีครอบครัวภรรยามีลูกยาก จึงมีความเชื่อศรัทธาได้มากราบขอพรพระธาตุพนม จนได้สมหวังมีลูกชายเชื่อว่าเป็นลูกพระธาตุพนม หลังเกิดมาเป็นคนที่ศรัทธาในพระพุทธศาสนา นิสัยเรียบร้อยจึงถือว่าเป็นบุญบารมีจากองค์พระธาตุพนม สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอายุเก่าแก่กว่า สองพันห้าร้อย ปี นอกจากนี้ในช่วงก่อนเลือกตั้งได้มาขอพรให้ประสบความสำเร็จทางการเมือง จนในที่สุดสมความปรารถนา จึงได้ถือโอกาสมาทำบุญอีกทั้งได้ขอพรให้รัฐบาลสามารถดูแลความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนลุล่วงไปได้ด้วยดี ไม่มีอุปสรรคปัญหาในส่วนของความพร้อมของกระทรวงคมนาคม ยืนยันมีความพร้อมที่จะพัฒนาด้านเศรษฐกิจการค้า การท่องเที่ยวทุกด้านที่ดูแลรับผิดชอบ รวมถึงพัฒนาเส้นทางคมนาคมขนส่งในพื้นที่ชายแดน รวมถึงจังหวัดนครพนม ให้มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น มั่นใจรัฐบาลชุดใหม่จะสามารถดูแลพี่น้องประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน สุกัญวลีสุวรรณรายงาน
ครับคือที่ผมมา ลงมาที่นครพนมแล้วมา กราบพระธาตุนะครับคือว่า ผมนั้น ตอนที่ยังไม่มีลูกนะครับผมกับภรรยาก็มาขอพรจากทางท่าน แล้วก็ปรากฏว่าหลังจากกลับไปก็ก็ได้มีลูกนะครับแล้วลูกของผมคนนี้ก็จะเหมือนกับเราขอจากพระเป็นลูกที่ เป็นคนที่ เป็นคนเรียบร้อยแล้วก็ มีความรู้สึกว่าศรัทธาในพุทธศาสนาตลอดวันนี้ก็เลยพา ลูกมาและในขณะเดียว ก่อนที่จะ มีการเลือกตั้งผมก็ขอ พรจากทางท่านนะครับว่าขอให้ได้สมหวังในสิ่งที่อยากได้วันนี้ก็เลยมา กราบท่านนะครับแล้วผมคิดว่า องค์พระธาตุพนมก็รู้ว่าเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับคือสร้างมาตั้งแต่สมัย พุทธกาลตอนพศแปดซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นสองพันห้าร้อยกว่าปีนะครับก็คิดว่า ไหว้แล้วก็มีความรู้สึกสบายใจครับ แล้วก็สสในพื้นที่ทุกคนก็มาก็ช่วยกันทำบุญนะครับ
รัฐมนตรีขออะไรเป็นพิเศษไหมครับอธิษฐานอะไรเป็นพิเศษไหมครับในการทำพิธีวันนี้ครับผมหลังจากมีตำแหน่งใหม่ในรัฐบาลชุดใหม่ครับผม
ครับก็คง จริงๆก็ขอให้รัฐบาลสามารถตอบสนองกับ สิ่งที่ประชาชน คาดหวังจากรัฐบาลเราก็อยากให้แก้เรื่องปัญหาเศรษฐกิจอะไรให้ได้นะครับ
แล้วในเรื่องของความพร้อมของคมนาคมล่ะครับเป็นไงครับตอนนี้อยากฝากอะไรบอกพี่น้องประชาชนรวมถึงนครพนมมีอะไรจะฝากชาวนครพนมเพราะว่าได้รัฐมนตรีช่วยคมนาคมคนใหม่ของคนพี่น้องชาวนครพนมครับ
ครับก็คือ วันนี้ก็ได้พบกับสสในพื้นที่นะครับก็มันก็มีปัญหาถนนบางสายที่เขาอยากจะให้ ทำต่อให้มันสมบูรณ์นะครับโดยเฉพาะเรื่องของ เส้นทางที่จะทำให้สามารถ เป็น ศูนย์ที่จะมาสามารถส่งสินค้าข้ามไปทางประเทศลาวอะไรได้นะครับ ครับครับ